น้องๆนักศึกษาก็มา วิจัยเรื่องพลอยกันนะครับ
ร้อนมาก
วิจัยเรื่องพลอย กองหิน นี่ก็เป็นพลอยนะครับกองหิน วิจัยเรื่องพลอยขอก้อนหิน เข้าไปมั่งก็ได้ไปดู ว่าหินจากเหมือง ดินจากเหมือง แต่ทำวิจัยจริงๆแล้วต้องเก็บ เก็บข้อมูลไป ไม่จะทำวิจัยแล้วมาถึงเหมืองแล้วต้องเก็บข้อมูลมีหินที่ปนกับพลอยดินดินที่ เป็นแร่
อย่ากิ้งมานะท็อปเดี๋ยวเขากิ้งไปด้วยนะ
ครับ
เดินลงไม้ถึงก่อนไปสุด
เมื่อเดินเล่นที่เหมืองพลอยเราก็พา มานะครับมาชมมาเดินเล่นสัมผัสกับเหมืองพลอยจริงๆที่ยัง มีอยู่ ครับ ท่านที่ชอบพลอย หรือไม่แน่ใจว่าพลอยได้มาจากไหน เว็บเจนาเชยก็พามาดูมาดู ถึงแหล่งวัตถุดิบที่เรา ได้ ผลิต นะครับมาจากแหล่งนี้เป็นพลอยชนิด ต่างๆนะครับ
นี่
ครับก็ให้ดู วันนี้มาที่เหมืองเพื่อนเช่นเคย ก็ช่วงนี้ก็หยุดพักจะรอที่จะเอาแมคโครมาขุดใหม่เพราะแร่ที่ขุดไว้ที่ร่อนก็หมด
นี่เว้ยมันจะเป็นของไอ้โง่ไอ้ยาม
ก็ ขุดไปร่อนไปนะครับอันนี้เหมืองเล็กๆก็ลงทุนแบบประหยัดไม่มีแมคโครเป็นส่วนตัวก็ ไปจ้างมาเป็นงวดๆนะครับเหมาเป็นงวดๆขุดเป็นกองแล้วก็ ขีดเองมีเครื่องแยกตัวเล็กค่อยๆขีด